ชื่อเสียงเรียงนามของคุณฟรีนสโรชานิดหนึ่งเห็นเขาบอกกันว่า คุณแม่เนี่ยตั้งตามชื่อดารา
จริงๆ คือเรื่องมันเป็นงี้ทุกคนคือเรื่องเนี้ยคุณแม่เคยบอกฟรีนว่า จริงๆแล้วว่าฟรีนจะชื่ออีกชื่อนึงแล้วอยู่ดีๆอ่ะคุณหมอที่ทำคลอดฟรีนอ่ะ เขาก็ตั้งชื่อให้หนูเฉยเลย
หรอ
แบบอยู่ดีก็ชื่อสโรชาขึ้นมาเพราะว่าตอนนั้นนะยุคนั้นพี่เต๋าสโรชา
เขาดังมาก
เขาดังมากใช
โอ้ยยุค่ โอ้ยประมาณปี 80 เนาะตอนนั้นเนาะ 1980 เนาะที่พี่เต๋าดังๆเลยพี่พีคอุสโรชาจะอยู่มานานเหมือน่กันเออ
ใช ใช่
ค่ะ
หมายถึงพี่เต๋า
เธอไง
นั่นแหละก็เลยแบบได้ชื่อสโรชาตามที่คุณหมอตั้งแล้วก็ตั้งอย่างนั้นมาตลอดเลยแล้วคนรู้ไหมว่าชื่อแรกที่คุณแม่ตั้งให้ชื่ออะไร
เออ น้องอะไรคะ
จินดาพร
ฮะ ชื่อแรกคือจินดาพรคุณแม่ตั้งใจเลยรู้ความหมายไหมน้องฟรีน
ไม่รู้เห็นแม่บอกว่าตาตั้งให้แต่ก็ชื่อจินดาพรแล้วก็มีอีกชื่อหนึ่งชื่อนัทธนันหรืออะไรสักอย่างเพราะว่าเป็นชื่อคุณพ่อกับคุณแม่รวมกันก็เป็นอันนี้แล้วก็ไม่ได้ชื่อเลยสักชื่อชื่อสโรชา
เออ สุดท้ายก็เป็นสโรชาจนถึงทุกวันนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าก็เรียกว่าเป็นชื่อที่ไปที่มาของชื่อน้องฟรีนนะคะแต่ถ้าถามว่าสมมติว่าวันนี้ฟรีนไม่ได้ชื่อสโรชาฟรีนอยากชื่ออะไร ฮะ อะไรนะ
ถ้าฟิน <laughs> ถ้าฟรีนไม่ได้ชื่อสโรชา
เออ
ฟรีนอยากชื่อ
ชื่ออะไรคะ
จิสุ ไม่ได้ จริงๆก็คิดไม่ออกเลยว่าต้องอยากชื่ออะไรจริงๆชื่อฟรีนก็
อ่า ก็เก๋แล้ว
เก๋ดีเพราะรู้สึกว่าไม่มีใคร ชื่อฟรีน
หรือเราลองชื่อแบบให้มันแปลกๆไหม
แปลกไม่พออีกเหรอ อาจจะไม่ได้หมายถึงชื่อด้วยซ้ำ
อาจจะหมายถึงพฤติกรรม
อาจจะใช่
เออ
ค่ะ
ไม่มีชื่อในความฝันในความคิดตัวเองเลย
ไม่มีเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเคารพการเป็นฟรีนสโรชาที่สุดในสามโลกเลยล่ะ
The one and only คือมีคนเดียว
yes
นี่ oh my god oh my goodness อ่ะเขาจะปรบมือกับฟรีนนะคะ นี่ก็คือเป็น